สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สวัสดีแฟนเพจกฤษดาฟู้ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้เต๋ากับพี่เหมียวมากับรถครอบครัวโตโยต้า
เดี๋ยวขอ ค่ะ Toyota Alphard ปี 09 เครื่อง 2.4 นะคะ ตัว V
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ 959,000 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะ
ตัวนี้นะคะดูเลยอันนี้จะเป็นตัวก่อน minor change นะคะ ตัวนี้อันนี้ออปชั่นจะครบเลยสำหรับ Alphard ตัวนี้นะคะ นี่กระจังหน้าก่อนเปลี่ยนโฉมเซ็นเซอร์หน้าก็มีนะคะ ตัวเซ็นเซอร์หน้าเวลาขับไม่ต้องกลัวจะชนข้างหน้าหรือข้างหลัง Alphard มีหมด เพราะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดค่ะ
ใช่
รถนะคะคันนี้
ไฟโปรเจคเตอร์ นะคะ
ค่ะเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ระบบประตูเปิดตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าตัวนี้กุญแจเราไม่ต้องเอาหยิบออกมานะคะกุญแจเราสามารถที่จะเก็บไว้ในกระเป๋าได้ เปิดปิดตัวนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
การจัดไฟแนนซ์ของเราก็รับจัดไฟแนนซ์ปกตินะคะ ตัวนี้จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหนึ่งผ่อนต่อเดือนอยู่ที่
ค่ะ
19,000
กู้ได้ล้นเลยพี่เหมียวรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น 2.4 เครื่องเกียร์ขับนิ่มมากๆเลยพี่เหมียวเหมือนเก๋งทั่วไปเลยเนาะ
นิ่มสุดๆ อันนี้จะเป็นก่อน
ลูกค้าแป๊บนึงนะ
change นะคะ ดูเซ็นเซอร์ทุกอย่างมีหมด อันนี้เซ็นเซอร์รอบคันไฟเหมือนกัน ไฟกับตัวใหม่นี่คือจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยเยอะมองผ่านๆ body ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนพวกตัวปี
คุณกัน
2012 คือหน้าเดียวกัน
เดี๋ยวพาไปดูภายในนะ
แต
ดูตรงนี้ก่อนประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า
น เป็นไงคะ
นี่นะคะ
แค่กดแค่ทีเดียวไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะภายในจะเป็น
นะคะ
VIP นะคะ
ดูได้เลย เชิญจ้ะ อันนี้เป็นสลูป2ตอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสลูป2ตอน โชว์สลูปข้างบน ตัวนี้เปิดนี่แค่เนี่ยสลูปเปิดขึ้นไปได้โผล่หัวก็ได้นะคะ ตัวนี้ ค่ะ
ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ
นี่เห็นไหมนี่
ดูแล้วสว่างมากแล้วก็ดูหรูนะพี่เหมียวนะนี่นะคะเบาะอันนี้คือพับไว้นะเราพับไว้ก็แอร์ก็จะเป็นแอร์3ตอนเลยเป็นแอร์ราวข้างซ้ายข้างขวามีครบหมดเลยนะอยากจะปรับแบบไหนปรับได้
ค่ะ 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 อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แอร์ตรงหลังคามีครบหมดเลยเบาะก็เป็นเบาะหนังโอ้ภายในคอนโซลใหม่
นี่ดูคอนโซล หน้าจอ กิฟคอนโซลไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลยนะ
นะคะ แล้วเจ้าของเขาดูแลดีมากเลยนะเห็นไหมลายไม้ยังแบบสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากหรูหรามากลายไม้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม
หน้าจอ บาง ทีเนี่ยเงินเราอาจจะแบบช่วงนี้ช่วงประหยัด
ค่ะ
เราเอาเนี่ยคันนี้ไปแค่ 900,000 กว่าบาทเองคุ้มกว่าไม่ต้องไปซื้อที่ร้านสองอะไรเงี้ย
ใช้ฟรีตั้ง3 เดือนเนาะบางที่ยังอยู่ที่ร้านต้นๆอยู่เลยนะคะแต่สำหรับกฤษดากู๊ดคาร์ของเราสวนกระแสโควิดนะคะ
แพงด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ
เอารถหรูๆมานำเสนอนะคะในราคาธรรมดาธรรมดาสำหรับ
ใช่แล้ว ธรรมดา
Toyota Alphard นะคะปี 2009 นะคะเครื่อง 2.4 รุ่น V นะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 959,000 บาท
ได้